หนักที่สุดคือที่เชียงราย วันสองวันนี้ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม แต่คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าช่วงน้ำท่วมก็ว่าหนักแล้วเข้ามาฟื้นฟูบ้านยิ่งหนักกว่า
อืม
เพราะว่าน้ำที่ถล่มตอนนี้มันเป็นลักษณะคือน้ำป่าดินโคลนเนี่ยลงมาด้วย นี่คือในพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้หนักที่สุดและมีน้ำเชี่ยวมากๆ ชุมชนเกาะทรายที่แม่สาย ระดับน้ำเนี่ยลดลงกว่าเดิมเยอะมาก ทางด้านของชาวบ้านเองเริ่มกลับเข้าไปในพื้นที่เพื่อไปดูร่องรอยความเสียหาย แต่หลายคนเข้าไปแล้วบอกเข่าทรุดเลย พอเป็นน้ำโคลนที่มาจากเขาแบบนี้ คุณผู้ชมคะความเสียหายที่เห็นวันนี้คือ อย่างที่เห็นเลยโคลนอะเป็นโคลนที่แบบเหนียวมากและน้ำเวลาที่ชาวบ้านเขาไปต่อเครื่องสูบน้ำระบายออกมาจากด้านใน น้ำโคลนทั้งนั้น
พอน้ำจากแม่สายเนี่ยเริ่มลดระดับลงวันนี้โค้ชเอกเขาก็ไลฟ์ในผ่านโซเชียลของเขาและดูสภาพฮะหลังจากที่น้ำไปดินเข้ามาโคลนเข้ามาเต็มบ้านไปหมด
โคลนก็ สถานการณ์ตอนนี้นะครับที่บ้านเกาะทรายนะครับที่หอพัก เวลา สิบสามนาฬิกาจุดสิบสามนาทีครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มลงพื้นที่นะครับเริ่มมาเคลียร์กันแล้วนะครับ ดินโคลนก็ อย่างที่เห็นนะครับผมสูงมากนะครับ สภาพรถก็ไม่เหลือนะครับ ท้อเลยครับผม ท้อ นะครับทรัพย์สินทุกอย่างไปหมดนะครับก็มีดีนะที่น้องๆในทีมนะมาช่วยกัน ก็สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์พื้นที่บางอย่างนะครับ ครับผมอันนี้ก็สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผม
ขนาดโค้ชเอกพูดออกมาเลยค่ะท้อเพราะว่ามันไม่เหลืออะไรเลยในขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งค่ะเปิดตู้เซฟไม่เหลืออะไรเลยอีกเหมือนกันโคลนมันทะลักเข้ามาหมดเลยอะค่ะเห็นบอกเงินเป็นโคลนหมดเลยเอามาใส่กะละมังแล้วจะเอาไปล้าง
พ่อค้าแม่ขายฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าอย่างแม่ค้าขายกางเกงยีนแล้วก็ขายเสื้อผ้าอยู่วันนี้ก็โพสต์คลิปเหมือนกันบอกว่ากางเกงยีน
ของที่จะส่งให้ลูกค้าอันนี้คือรีดเสร็จแล้วเตรียมขายนะคะ
ที่พร้อมขายพร้อมส่ง มันเปื้อนโคลนหมดแล้ว
คือเสียหมดเลย อันนี้ของที่เตรียมขาย แล้วก็อันนี้คือแบบ อันนี้คือแบบที่แบบ กำลังขายเสร็จแล้วแบบจะส่งให้ลูกค้า อันนี้ใครที่แบบ หนูไม่ได้ส่งหนูต้องขอโทษด้วยนะคะแบบว่าของเละหมดเลยอะแบบ
ไม่รู้นะทำความสะอาดจะยังใช้ได้อยู่ไหมแต่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์น้ำท่วมหายไปหมดแล้วซ่อมก็ไม่ได้คุณผู้ชมคะร้านเฟอร์นิเจอร์และร้านใหญ่ด้วยดูนะ
โอ้โห
เขาบอกน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบสี่สิบปี ย้ายไม่ทันไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ถ้าเป็นไม้แบบไม้สักหรือไม้ดีๆอ่ะอันนั้นน่าจะอยู่ได้แต่ถ้าเป็นไม้อัดนะฮะคุณผู้ชมโดนน้ำแบบนี้บวมพังพังเสร็จปุ๊บไม่ได้ชำระล้างแล้วจะเอามาขายต่อต้องทิ้งฮะ
มีคนแชร์เป็นร้านหนังสืออยู่ในพื้นที่เนี่ยเกาะลอยร้านหนังสือเช่าเชียงรายของคุณลุงปิยะค่ะถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดคุณลุงบอกว่าเปิดร้านมา ยี่สิบ ปีหนังสือที่เนี่ยเป็นหนังสือหายากนะคะเก็บมาตั้งแต่สมัยคุณลุงเปิดร้านใหม่ๆ ยี่สิบ ปีที่แล้วสุดท้ายต้องตัดสินใจวันนี้เข้ามาร้านเก็บของอะไรที่เสียหายต้องทิ้งทั้งหมด
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ